เดี๋ยวเราย้อนดูเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าเลยนะคะเอาตั้งแต่ที่ต้นทางโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะรถโมบาย ไอ ซี ยู ศูนย์ส่งกลับโรงพยาบาลตำรวจเดินทางไปถึงเพื่อที่จะรับตัวดาบตำรวจตรีขออภัยดาบตำรวจปิยนันท์หรือว่าดาบต้าสีเสื้อ ที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถยนต์เก๋งพุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสในขณะปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการจราจรเส้นทางในพื้นที่ตำบลดีลังอำเภอพัฒนานิคมลพบุรีช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา คณะแพทย์จากโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชและคณะแพทย์ที่เดินทางมาจากโรงพยาบาลตำรวจนำตัวดาบต้าในสภาพที่หมดสตินะคะคือก่อนหน้านี้ดาบต้าเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดสมองเจาะผนังปอดไปเมื่อวันก่อนเองโดยมีอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตครบครันท่ามกลางผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานและครอบครัวที่มารอให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก จากนั้นมีการเคลื่อนย้ายดาบต้าออกจากโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชโดยมีรถมอเตอร์ไซค์เครือข่ายฉุกเฉินทางการแพทย์เป็นรถนำทางค่ะ ขบวนรถของผู้บาดเจ็บนะคะอาจต้องใช้ความเร็วเพื่อให้ถึงโรงพยาบาลตำรวจโดยเร็วที่สุดคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมงจะมาถึงที่หมายได้ ซึ่งในขบวนรถนำโดยรถตำรวจทางหลวงสามคันและปิดขบวนอีกจำนวนสามคัน หลังจากได้มีการเคลื่อนขบวนออกจากโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชแล้วคุณผู้ชมคะภาพเหตุการณ์นี้เป็นภาพแห่งความพร้อมใจจริงๆค่ะ
โอ้โฮ อืมครับ
ประชาชนชาวลพบุรี หยุดรถงดใช้เส้นทางผ่านโดยที่ไม่ได้มีการหยุดขบวนในการลำเลียงผู้ป่วยแม้แต่วินาทีเดียวถนนโล่งแบบพร้อมใจมากเพราะคนลพบุรีเนี่ยก็รู้ข่าวนี้
อืม ครับ อาใช่ ๆ
แล้วก็แชร์ต่อกันเรื่องของการโปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางสำหรับขบวนนำตัวดาบต้ามาส่งที่โรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ
และด้วยความพร้อมใจของประชาชนคนไทยที่เอาใจช่วยเรื่องนี้จริงๆล่าสุดคุณผู้ชมคะมีรายงานว่าขบวนรถนำของดาบตำรวจ ปิยนันท์มาถึงที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วโดยมีขบวนรถตำรวจทางหลวงหกคันและรถมอเตอร์ไซค์นำทาง หลังจากผู้ป่วยเดินทางมาถึงโรงพยาบาลทีมแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจเข้าไปเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทันทีค่ะนำตัวลงจากรถและนำตัวไปที่ห้อง ซี ที สแกนเพื่อทำการสแกนสมองในเบื้องต้นอย่างเร่งด่วน พลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่สัญญาบัตรโรงพยาบาลตำรวจเปิดเผยว่าเบื้องต้นจากรายงานของโรงพยาบาลต้นทางคือจากโรงพยาบาลที่ลพบุรีขณะนี้ได้ทำการผ่าตัดสมองของผู้ป่วยและเจาะนำเลือดที่คลั่งอยู่ภายในสมองออกมาได้แล้วแต่ยอมรับว่าผู้ป่วยยังมีอาการหนักคือยังไม่รู้สึกตัวนะคะต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ครับ
สำหรับในการรักษาหลังจากนี้ค่ะโรงพยาบาลตำรวจจะต้องประเมินผลจากการรักษาของโรงพยาบาลต้นทางและตรวจสภาพร่างกายของผู้ป่วยว่าจะต้องมีการผ่าตัดเพิ่มเติมอีกหรือไม่อย่างไรเนื่องจากขณะนี้เหตุผลสำคัญเลยคือดาบต้าผู้ป่วยยังไม่รู้สึกตัวอาการไม่คงที่ต้องเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิด สิ่งที่ทีมแพทย์มีความเป็นห่วงมากที่สุดและต้องเฝ้าระวังที่สุดคือภาวะการบอบช้ำทางสมองที่ค่อนข้างจะรุนแรงคงจะต้องมีการประเมินกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีภาวะเลือดออกในสมองอีกหรือไม่และจะต้องมีการผ่าตัดเพิ่มเติมอีกหรือไม่ โดยขณะนี้ทางโรงพยาบาลตำรวจเตรียมห้อง ไอ ซี ยู กับทีมแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญในการรักษาตัวต่อไปค่ะ